สรุปข้อมูลที่มาได้มาจากกรมเจ้าท่านะครับ เมื่อกี้ ได้ประสาน น้องอธิรัตน์รัตนเศรษฐ์นะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับ ก็ประสานมาที่ รองอธิบดีภูริทัศน์นะฮะ ก็ประสานให้ผมมาที่ศูนย์ควบคุมนะครับเขาเรียกว่าศูนย์อะไรนะ
ศูนย์ควบคุมปฏิบัติการ
ศูนย์ควบคุมปฏิบัติการ โทรทัศน์กล้องวงจรปิดนะครับ เจ้าท่านะครับ กล้องวงจรปิดเจ้าท่านะครับ โดยมีท่านหัวหน้าชื่อท่านทรงศักดิ์นาคโตนะฮะ
หัวหน้ากลุ่มสื่อสาร
แล้วก็เจ้าหน้าที่ ในการควบคุมระบบ วงจรปิด ทั่วน่านน้ำทั้งกรุงเทพนะครับ นำกล้องทุกตัวมาให้ผมดูตั้งแต่สะพานพระราม 8กล้องเทเวศนะครับ แล้วก็เดิมทีเนี่ย มีนักข่าวเนี่ยแล้วก็มีตำรวจเนี่ย มาเอากล้องวงจรปิด ชี้เฉพาะเจาะจงไปว่า กลุ่ม5คนนั้นมาถ่ายรูปที่ตรงสะพานพระราม 8ไม่ได้คิดว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น แล้วก็ไม่ได้มีการขยายภาพหรือก็ไม่ได้สงสัยอะไรเข้าใจว่าตำรวจสภ.เมืองนนทบุรีหรือชุดพนักงานสอบสวนเนี่ยน่าจะเอาตรงนี้ไปเป็นหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องการมาถ่ายรูปที่ นะครับก็ไม่ได้คิดอะไรมากกว่านั้นนะครับ แต่เมื่อ มีนักรบโซเชียล พนักงานสอบสวนโลกโซเชียลนะช่วยกันสืบสวนสอบสวนเพิ่มเติม ก็บอกว่าน้องตม.เนี่ย ถูกโยน ตรงณท่าน้ำเทเวศ นะครับ ท่าน้ำเทเวศเราก็ไม่เชื่อว่าจริงหรือไม่จริงนะครับ เราจึงต้องมาพิสูจน์ ที่กรมเจ้าท่าด้วยตัวเองนะครับด้วยตัวเองนะฮะ โดยมีผอ.ศูนย์กับเจ้าหน้าที่ทุกคนมานั่งซูมเป็นเวลาด้วยกันเลยนะฮะเวลา 21.5405 นะครับ แล้วซูมขยายขึ้นขยายขึ้นขยายขึ้นตอนแรกก็มองไม่เห็น ตอนแรกก็มองไม่เห็นพอตอนหลัง ตอนแรกผมเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะฮะคิดว่าเป็นภาพตัดต่อนะครับผมเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง แต่พอหลังจากผมเห็นภาพแล้วเนี่ย จากของกรมเจ้าท่าของจริงเนี่ยจากการซูมกันหลายคนนะเป็น10ตานะฮะเป็น10ตา นะครับ เป็นภาพ ชาย2คนนะครับเป็นภาพชาย2คน คล้ายๆโยน ออกมานะฮะโยนออกมานะครับ แล้วเมื่อโยนเสร็จเรือชะลอ ชะลอไม่พอนะครับอยู่ประมาณ 7-8 นาทีถึง10 นาทีด้วยกันนะครับ ผมดูจนครบลูปเลยอ่ะ20ประมาณ20 นาทีจนครบลูป ปรากฏว่า เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วค่อยไป กลับไปที่ทางสะพานพระราม 7ต่อนะครับ ผมสันนิษฐานไม่ต้องสันนิษฐานนะครับ เดี๋ยวทางตำรวจก็ มาให้ท่านรองอธิบดีหัวหน้าฝ่ายเทคโนโลยีเนี่ย ไปเป็นพยานนะครับ เพราะว่าสำนวนเปลี่ยนครับ สำนวนเปลี่ยนนะครับสำนวนเปลี่ยน แล้วก็เท่าที่เช็คผิวน้ำแล้วนะครับ น้องตม.ไม่น่าจะโผล่ขึ้นมานะครับ ไม่น่าจะโผล่ขึ้นมานะครับเงียบไปเลยนะฮะเงียบไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเงียบไปเลยไม่มีการว่ายขึ้นมานะครับถ้าแบบโดดไปเองก็ต้องว่ายขึ้นมาแต่อันนี้ไม่มีการว่ายขึ้นมา แสดงว่าในระหว่างที่โยนน้องตม.ไปเนี่ยน้องตม.เนี่ย น่าจะ หมดสตินะฮะหมดสติแล้วผมสันนิษฐานว่าน่าจะไปเสียชีวิต บริเวณเลนของท่าน้ำเทเวศซึ่งมีความสูงได้ประมาณสัก 3-5 เมตรด้วยกันไม่เกินนี้นะครับ ไม่เกินนี้ แล้วผมเชื่อว่า บาดแผล จากที่ผมได้ภาพถ่ายมานะครับ เป็นบาดแผลที่เกิดจากนะครับ ที่เปิดแชมเปญ ที่เปิดแชมเปญครับ ที่เปิดแชมเปญครับ จากที่เปิดแชมเปญนะครับ เพราะลักษณะที่เปิดแชมเปญเป็นลักษณะเป็นของมีคม แล้วก็สามารถที่จะ เจาะลึกเข้าไปในเนื้อหน้าขาของน้องตม.ได้แน่นอนนะครับ ได้แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วน่าจะมีการเสียเลือดบริเวณหน้าขานะครับ หน้าขาจำนวนมากแล้วก็ไม่สามารถที่จะว่ายขึ้นมาได้แล้วก็เสียชีวิตในที่สุดนะครับ สลบก่อนจมน้ำใช่ครับถูกต้องครับ เมื่อจมน้ำเสร็จปุ๊บก็หายใจขึ้นมาปรากฏว่าอยู่ในน้ำแล้ว ก็กระเสือกกระสนกระเสือกกระสนไปก็ไม่ไหวก็เรียบร้อยนะครับ นี่คือข้อ สันนิษฐานนะครับ บริเวณบาดแผลของน้องแตงโมขวาขาด้านขวามือนะครับ ซึ่งผมไม่คิดว่าน้องตม.จะไปเสียชีวิตเพราะใบพัดนะครับแล้วก็เพราะหางเสือนะครับ เพราะฉะนั้นสำนวนเปลี่ยนนะครับ ไม่ใช่คดีประมาทครับ ไม่ใช่คดีประมาท แน่นอนนะครับ หลักฐานคือบาดแผลนะครับ หลักฐานคือลักษณะบาดแผลนะครับ ผมเอามาเปิดเอามาใส่ในเฟซไม่ได้ไงเดี๋ยวไปลิขสิทธิ์เขาแต่ผมมีภาพอยู่นะครับ ภาพบาดแผลแล้วเมื่อกี้ไปตรวจสอบภาพวงจรปิด ที่เป็นวงจรปิดส่วนราชการกรมเจ้าท่านะครับแล้วขยายดูกันเป็น10 ตานะครับเจ้าหน้าที่รัฐทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมขอให้ทั้ง5คนรับสารภาพได้แล้วครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะครับ อย่าเสียเวลาปิดบังนะครับปิดบังไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับปิดบังไม่มีประโยชน์บอกให้หมดเปลือกไปนะครับคดีมันจะได้จบนะครับ ติดคุกกี่ปีก็ว่ากันไปนะครับ ใครเกี่ยวข้องก็ซักทอดไปให้หมดนะครับ จะใหญ่โตแค่ไหนก็ซักทอดไปให้หมดนะครับ ถ้า <laughs> มีภาพของกรมเจ้าท่าเนี่ย กับภาพนักรบโซเชียลประสานกันเพราะว่านักรบโซเชียลประสานกันเอาไปเป็นพยานได้ไหมมันเป็นพยานได้แต่มันเป็นพยานที่ไม่ใช่เป็นลักษณะพยานที่เป็นทางราชการเพราะฉะนั้นพยานทางราชการคือต้องมีหนังสือขอภาพที่กรมเจ้าท่าที่ท่าเรือเทเวศเป็นลายลักษณ์อักษร แล้วก็มีการภาพขยายใหญ่นะครับณเวลา 21.5405 นะครับ ก็จะไปเป็นพยานหลักฐานชิ้นใหญ่นะครับ